เรื่องสวนะครับก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนพูดถึงนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่ค่อนข้างจะหักปากกาเซียนนะครับอย่างคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแล้วก็ลงสมัครเป็นสวนะครับแต่ว่าพลาดตกรอบไปนะครับในเรื่องนี้เองเนี่ยคุณ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าการที่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีตกรอบในการเลือกรอบไขว้นะครับของสวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับแล้วก็ชี้ด้วยว่ากระบวนการการเลือกสวควรจะแก้ไขเพราะกลไกการเลือกทำความเข้าใจได้ยากทั้งที่การเข้าถึงประชาธิปไตยควรมีความโปร่งใสเป็นธรรมและเท่าเทียมกันทุกคนนะครับเรื่องนี้เองคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวถึงการเลือกสวชุดใหม่บอกว่ากลไกในการได้มาซึ่งสวครั้งนี้เป็นที่ถกเถียงกันในสังคมขึ้นอยู่กับคณะกรรมการการเลือกตั้งว่านายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีตกรอบในการเลือกไขว้ก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือแทรกแซงในกระบวนการเพราะนายสมชายไม่ได้สมัครในนามพรรคเพื่อไทยและตอนสมัครก็ไม่ได้บอกใครดำเนินการเองทุกขั้นตอนจึงได้แต่เชียร์ในใจในฐานะคนรู้จักแต่จะมีกระบวนการอะไรที่ผิดปกติหรือไม่ต้องให้กกต.ไปพิสูจน์กันเอง โดยคุณจุลพันธ์นะครับบอกว่าเป็นเรื่องปกติที่ต้องมีกระบวนการตรวจสอบก่อนประกาศรับรองสวทั้งสองร้อยคนซึ่งจะต้องมีมาตรการเดียวกันอย่างเข้มงวดแต่หากว่าจะรับรองไปก่อนแล้วสอยที่หลังมองว่าเป็นอำนาจของกกต.ที่จะดำเนินการหากจะย้อนกลับไปในจุดเก่าโดยปล่อยให้สวชุดเก่ารักษาการต่อคิดว่าไม่เหมาะสมจึงต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆดังนั้นขอแสดงความยินดีกับสวชุดใหม่ที่จะเข้ามาทำหน้าที่และขอให้พิสูจน์ตัวเองในการทำงานด้วยจะได้ร่วมกันเดินหน้าประเทศไทยต่อไปโดยคุณจุลพันธ์นะครับบอกว่ากระบวนการเลือกสวเนี่ยควรจะแก้ไขเพราะกลไกในการเลือกทำความเข้าใจได้ยากทั้งที่การเข้าถึงประชาธิปไตยควรจะมีความโปร่งใสเป็นธรรมและเท่าเทียมกันทุกคนจึงควรทำให้กระบวนการที่ง่ายกว่านี้ฉะนั้นขอยืนยันว่ารัฐบาลจะเดินหน้าในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไปเพื่อให้มีสสรหรือว่าสภาร่างรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็ให้รัฐรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมีความเป็นธรรมรวมถึงมีความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นนะครับว่าอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นทางฝากฝั่งของรัฐบาลนะครับที่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้บอกว่าก็เพราะว่ารัฐบาลไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะเห็นไหมมันมีความ โปร่งใสแหละจากรัฐบาลแล้วรัฐบาลไม่ได้ไม่ได้ไปยุ่งนะครับคุณสมชายก็เลยตกรอบไป
อืมเพราะว่าหลายคนก็มองอะเนาะมองมองมองว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันอยู่แล้วเพราะว่าก็เคยเป็นแบบว่านายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นในฝั่งของพรรคเพื่อไทยนะคะ
ใช่แล้วก็เป็นน้องเขยคุณทักษิณ
ใช่ใช่ค่ะชอบมากเลยคำที่ท่านจุลพันธ์บอกว่าเชียร์ในใจนะคะเชียร์ในใจในฐานะคนรู้จัก
ครับผม
แต่แต่ก็มองได้นะคะว่าต่อให้สมมุตินะคะสมมุติว่าท่านได้ก็ไม่ก็ไม่ได้สามารถจะพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนเนาะว่าแบบรัฐบาลเข้าไปเกี่ยวข้องถูกไหมคะมันก็จะต้องมีการกระบวนการในการสอบสวนตรวจสอบอยู่แล้วนะคะ